สวัสดีกันด้วยนะอยู่กับผม Tanisorn อีกแล้วตอนนี้คือ Far Cry สามตอนที่ยี่สิบหกแล้วครับอู้เราเดินมาทำมาสิบหกตอนแล้วนะ ครับ โอเคแต่กูยังไม่ไป quest นะครับ quest อยู่แค่นี้แต่เราไม่ไป หน้าที่ของเราคือเปิดเสาต่างหากล่ะ อ้าวรถรถกูหาย <laughs> เปิดมารถหายเลยนะผมจะไปเปิดเสาตรงนู้นก่อนนะครับเพราะว่าผมอยากจะรู้ map ว่า มันใหญ่ขนาดไหนนะแล้วก็ สิ่งหาแบบอะไรต่างๆสมุนไพรอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวไม่มีรถจริงเดี๋ยวไม่มีกูต้องวิ่งจริงเดี๋ยวเนี่ยเอาจริงเดี๋ยว โอ้ยไกลอะน่ะ <laughs> เกมนี้เรามีคอนเทนต์อีกยาวครับท่านผู้ชมรอดูได้เลย ฉะนั้นฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ไปด้วยนะครับ เป็นอะไรที่แบบคอนเทนต์เยอะมากอะเฮ้ย <laughs> เงยหน้า เงยหน้ามองบนท้องฟ้าแตก ไม่เป็นเช่นเคยไม่เป็นด้วยวันนี้วันนี้ไม่เหมือนเดิมเลยวันนี้มีกูมาบนเกาะนี่ไง <laughs> หนูได้รถฟรีนะฮะไป อือหือ โหอยู่ฝั่งนู้นป่ะ ต้องขับรถอ้อมโอเค อ้อมอ้อมอ้อมขวานะ มีทางอ้อมเปล่าวะ เฮ้ยไม่มีนี่ว่าต้องออกสะพานไหม ชิบหายแล้วไป วิววิวอุ้ยโอ้ซิกแซกซิกแซก ต้องไปด้านนู้นนะครับไปด้านซ้ายนู้นด้านซ้ายมีสะพานนะเมื่อกี้ลืมมอง มาข้างหลังมันเต็มเลยผมขับรถไล่กูได้ชิบหายแล้ว ไม่อยากวิ่งนะไม่อยากวิ่งเหนื่อย ไปไปต่อ เฮ้ยโอ้โหเต็มเลยเว้ยมันดักทางเราเต็มเลยเฮ้ยโอ้ยโชว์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 นี่นี่โอ้เอ้ยมีพวกเราอยู่ด้วยด้วยว่ะให้พวกเราถ่วงเวลาไว้ โอ้มีพวกโอ้ไม่ใช่อ๋ออ๋อ เอาไม่ใช่พวกเราด้วยว่ะชาวบ้านชิบหายแล้ว เออชาวบ้านตาย ชาวบ้านโดนรถชนนะฮะก็หาวิ่งไม่ดูรถก็ตายซะ โอเคขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน พอลงรถลงรถพอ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  พอกันนะเราไม่รู้ว่าแถวนี้มีศัตรูหรือเปล่า โอ้นั่นไงอะไรอะ โอ้โหตรงนู้นก็มีว่ะ เดี๋ยวเราไปก่อนนะครับ มันตามมันตามเราอยู่มันตามเราอยู่ขึ้นขึ้นเสาขึ้นเสา มันยิงมันยิงกันเองนะครับ มันมีพวกเราอยู่ด้วยนี่ว่าเออนะครับ หรือเปล่าวะ แต่ว่าบนเกาะนี้ไอ้พวกของฮอยมันไม่ถูกกับพวกของ vaas มันเลยยิงกันเออก็เป็นไปได้นะครับ โอเคค่อยว่ากันแล้วกันเรื่องนั้น ตอนนี้กูขอแบบ <laughs> ตอนนี้ขอแบบเดี๋ยวนะ ไปไงวะ อุ้ยเล่นระเบิดเลยเหรอมึงจะอุ้ย เฮ้ยวันนั้นพวกพวกมันนี่หว่า อ๋อขึ้นทางนี้โอเค เฮ้ย เชื่อ ตกใจหมดกู โอเค เฮ้ย โอ้โห ต้องขึ้น ขึ้นทางนี้แหละ โอเค แล้วก็ค่อยเดินนะฮะ ค่อยๆเดิน โอเค ตกไปตายเมื่อกี้เสียวชิบหายเลย ผมไม่เคยตกเสาตายมาก่อนแล้วเล่นมาเนี่ย <laughs> นี่อาจจะเป็นเสาแรกนะ โอเค ถึงแล้วนะครับ แต่ต้องทำ quest ยึดเสายึดพื้นที่แยกแล้วนะ ดูทรงละ ฉะนั้นเราก็ใครอยากดูก็คลิกใน part ต่อๆไปได้นะ ผมทำแน่นอนไม่ต้องห่วง เพราะว่าเหลือเยอะเลย เราได้มี content กันอีกเยอะแน่ อืม ไม่ได้เปิดมานานนะโห พื้นที่เก่าก็หมดแล้วอะก็แบบเบื่อๆอยากเปิดเสา มา โอเค มีหมู่บ้านบนยอดเขา มีหมู่บ้านกระท่อมเล็กๆ โอเค มีกระท่อม โอเค หมดเรื่อง นี่แหละก็ต้องการแค่นี้แหละ ทีนี้เราก็จะเห็นแมปแล้วนะฮะว่า โอ้โห อยู่ไกลพื้นที่ก็เยอะสิครับ มันผ่านพื้นที่เนาะ ก็เดี๋ยวเราว้าก็ไปทำ quest ได้นะครับ ก็ยึดพื้นที่แล้วก็กลับไปทำ quest โอเค พื้นที่อยู่นู่นว่ะเพราะขับรถข้ามสะพานได้ โอเค โอเคนะครับโอ้ skill โอ้ skill สามเลย เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ โอเค เราสามารถขโมยปืนพกของศัตรูมายิงได้นะครับมาดูกัน แล้วผมกดตัว F แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ ปิ้วปิ้วปิ้วนะ กด E เพื่อ cancel ออกนะครับ อะไรประมาณนี้ โอเค เป็นท่า takedown ที่สวยงามมากนะครับ โอเค อันนี้ครบแล้วนะครับ ก็ในไม่ทางหลอดเลือดแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็น อู้ โหนี่คือฮิวเต็มที่ว่ะ แต่ยังดีกว่านะครับ โอเค เอาวันนี้แล้วกันนะ reload พวก sniper ได้เร็วขึ้นเพราะเรารู้สึกว่าเรา reload ช้ามากนะ ต่อให้วิ่ง reload ได้แต่มันก็ช้านะฮะ โอเค ไป ไป <laughs> ไม่เกาะวะ เฮ้ยจริงเราบินไปก็ได้นี่หว่าเนาะ เออว่าลืมลืมไปว่ามี wingsuit โอ้โห เสียดายเลยกู บินตรงนี้ไม่ได้นะ บินตรงนี้ไม่ได้ <laughs> บินตรงนี้หน้ามันจูบพื้นแน่นอนนะ โอเค เฮ้ยรถรถรถ ทักทายทักทาย ทักทายเดี๋ยวทักทาย ฮัลโหล โวกเวกโวยวายโดนยิง โดนยิงแม่งโวกเวกโวยวายก็ตายแล้ว <laughs> ไป โก ว้าว เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> กูเห็นหน้าค่ายเนี่ยกูรีบกูรีบดิฟเลย ประสบการณ์กันก่อนที่ขับผ่านหน้าค่ายแล้วแม่งโดนจับได้ วันนี้กูไม่ยอมว่ะอุ้ยอุ้ยค่ายหนามาก มีตัวเกราะตั้งแต่แบบขั้นแรกเลยอะ โอ้ย sniper ไม่ได้เอาเก็บเสียงมาเลยชิบหายแล้วลืมเปลี่ยนตั้งแต่ quest กันก่อน เฮ้ยปืนไฟนี่ว่ะ กูไม่ถือปืนไฟเอ้ยปืนกลหนักเออถูกแล้วอ๋อปืนกลหนักปืนกลหนักนะฮะเฮ้ยแต่เรา take down มันได้แล้วนะเราสามารถเอามีดไปแทงมันได้แล้วจากนั้น stealth stealth ได้เต็มที่นะฮะนี่เต็มที่ละ มากูสนุกกูละ กับการกลายเป็นนินจาเนี่ย สนุกมากเลยนะ นินจาที่แท้จริงเนี่ย อุ้ยเฮีย อุ้ยมอง มันมองอุ้ยเฮ้ย โอ้ไม่ใช่ เชี่ย เฮ้ยมีสองตัว มีตัวหนึ่ง อ่าโอเคมาข้างนอก เดี๋ยวนะค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินกัน เอาตัว snipe มันกันดีกว่านะ เชื่อไม่กล้ายิงว่ะ
At least it's nice.
อย่าไปใกล้วันนี้หน่อย นั่นแหละเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย อุ้ยดีแม่งไม่เห็นเลยนะ อุ้ยกูเกือบโดนแล้ว เฮ้ยเพื่อนมันเห็นเพื่อนมันตายแล้วไอ้คนข้างบน คนข้างล่างไม่เห็นนะข้างล่างมันอยู่ข้างล่างไม่เห็น เดี๋ยวมันจะมันหาแมงนู้นหมดเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มไปเช็คละ เพื่อนมึงนอนนะเพื่อนมึงนอนหลับไปแล้วง่วงเฮ้ย เชื่อมีตัววะ ทันเปล่า เฮ้ยชาร์จชาร์จอาราม โอ้โหตรงนู้นมีไหม หันหน่อยหันหน่อย เออหันไปหันไป
I. What?
โอเคเรียบร้อยนะฮะ <laughs> นินจานินจาหันหน่อยครับหันหน่อยหันหน่อย โอเคไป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  ขึ้นบนแล้วนะขึ้นบนแล้ว ไปวิ่งไปเช็คเพื่อนละโอเค โอ้นี่ไงเพื่อนมึงแตกแล้ว เสร็จกูแล้วตอนนี้เราไม่ต้องกลัวอารามแล้วนะครับต่อให้เตลแตกก็โบกได้สบายอะ แต่เรายังเป็นนินจานะฮะตอนนี้ อ่าตัวเกาะสองตัวเดินมาเช็ค โอเคเดินเข้าไป อุ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้มึงจะเดินกลับไปกลับมากันทำไมวะเนี่ย ชิบหายลำบากกูเดี๋ยว เอากันไหม
Huh?
เฮ้ย นี่ไงไม่ไงมึงตัวแรกเรียบร้อย เพื่อนมึงอะไปเยี่ยมวาฮาร่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกูจะส่งไปคน เพื่อนมึงไปเยี่ยมวาฮาร่าเรียบร้อยแล้วอ่านี่เพื่อนมึงตายเลยเพื่อนมึงตาย
It's a massacre.
เฮ้ย
What's that?
ฮึมึงด้วยตัวเนี่ย อือหือ ไปวาฮาร่าไปอยู่กับเพื่อนมึงนู่นไปอยู่เพื่อนมึงที่วาฮาร่าเรียบร้อยแล้ว คุณพกด้วยคุณพกก็พอเออคุณพก ว้าวว้าว โอ้ทำไงดีครับทำไงดีโอ้โอ้โอ้ จบ นินจา สุดยอดนินจานะฮะจังหวะนี้โอ้ปิดคอเลยกู แบบ easy ครับ easy แบบ stealth ได้เต็มที่มันแบบอย่างเงี้ยสนุกมากครับ ต้องเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับมันแบบเรื่อยๆแบบไม่ต้องรีบอะไรเลยครับชิวๆโอเค เอาไปเช็คของในก่อนนะครับ เราเอาของไปขายด้วยนะครับ โอเค โหยึดพื้นที่แม่งโคตรมันเลย สนุกกว่าแม่งเนื้อเรื่อง <laughs> กูพูดเลย สนุกกว่าเนื้อเรื่องอีก <laughs> โอเคนะครับขายของ ขายของ รู้สึกมันจะมีของใหม่เข้ามานะนี่ไง โอ้สไนแซด แซดเก้าสามแรงมาก ลูกซองโอ้ลูกซองใหม่ ปืนพกใหม่ดี ดีห้าสิบโอเค กีสเปกเตอร์นี้เราได้ฟรีมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ไม่ใช้อะผมไม่ใช้พวกไอ้นี่อยู่แล้ว เอส เอ็ม จี โอเคปืนนี้ พี สี่หนึ่งหกโอเค เราใช้ไหนดีเราใช้อันนี้อยู่เนาะ อันนี้มันแม่นกว่าเราเลยใช้อันนี้ อันนี้ก็มี เอ็ม เค จี แผนที่อะไรก็ปลดนะครับก็ โอเคเรียบร้อยนะครับหมดละ Assault Rifle มีอะไรวู้เอสว่ะ โอ้น่าสนใจแต่ยังไม่ซื้อนะครับ Signature มีลูกซองบลูโอเค ปล่อยไปกูไม่สน <laughs> ใจว่าจะได้ฟรี <laughs> กูจะเปิดแต่กูได้ฟรี โอเคนะครับไปทำ quest มา สนุกกันไหมพูดเยอะสิบนาทียึดพื้นที่แล้วเปิดมากูว่าเอาแล้วอ่ะเจ้าถิ่นอ่ะกูล่อเจ้าถิ่นก่อนเลย เป็นไงเจ้าถิ่นโอ้โหเจ้าถิ่นมึงทำซ่อมรถสบายเลย เดี๋ยวกูส่งไปวาฮาร่าให้หมดเลย <laughs> มาถึงที่กูว่าเปิดเจ้าถิ่นก่อนเลยอือกูไม่รอ โอเค ตอนนี้เราเก็บตังค์ได้แบบเยอะมากนะครับผมไม่ค่อยได้ซื้ออะไรมากมายด้วย อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับลุงแซม ทำอะไรอยู่สะดอกกร
Being around all these criminals,
รอบๆนี้เป็นแต่การฆาตกรรมมันเยอะเกินไป
it's too much.
แล้ว
It is so easy to fool them.
มันเป็นการง่ายที่จะโชว์ความโง่ออกมา
Everybody thinks I'm a bad guy because I come from Germany.
ทุกคนคิดว่ามัน เป็นคนเลวเพราะว่าจะมาจากเยอรมันไงล่ะ
I was promoted
อ๋อมันคิดว่าโอเค
because of an accent.
ฉันโปรโมตตัวเอง
Sit.
ด้วยงานของฉัน นั่งก่อนสิเอาละ
Now, what is the mission?
ภารกิจของนายคืออะไร
I want to kill Hoyt.
ผมอยากจะฆ่าฮ้อยโอ้
Scheiße.
เดี๋ยวก่อน
Wait.
เดี๋ยวเดี๋ยว
You're Jason Brody, yeah?
นายคือ jason brody ใช่ไหมฮะ
You finished off Vaas.
แกเป็นคนจัดการ vaas ใช่ไหม
Yeah.
ใช่ แล้ว
Why didn't you tell me?
ทำไมไม่บอกกูวะ
We must hide you.
<laughs> ฉันต้องซ่อนนายก่อน
Hoyt will blow you into a thousand Stücke.
ฮอย จะสืบสารได้ไม่งั้น โอ เค
This will not be easy.
มันไม่ง่ายเลย
You have become a victim of your own success, yeah?
นายจะกลายเป็นเหยื่อของความสำเร็จของนายก็ได้
The natives attack Hoyt now. He has put up defenses.
โอเค ชนเผ่าโจมตีฮอยแล้ว ตอนนี้
We must sabotage his organization or killing him will be useless.
ฉันต้องป้องกัน โอเค
Yet Hoyt
ต้องฆ่าฮอย
doesn't know what you look like.
แล้วฮอยยังไม่รู้ว่านายหน้าตาเป็นยัง ไง
Only about these.
นอกจากรอยสักนี่ อ๋อมันรู้แค่รอยสักมันยังไม่รู้หน้าตาเราไอ้ฮอย
What are you thinking?
แล้วคุณคิดว่า ไงอะ
Nine, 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 nine.
มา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 
Oder ja.
มาจ้า
Erledigt.
นายจะต้อง
You must enlist with the privateers.
ปลอมตัวเป็นหนึ่งในลูกน้องมัน
Also no arguments. This is a two-man operation, and I need you on the inside.
โอเค ฉันบอกไว้ว่าภารกิจนี้มีสองคน นายและฉัน
First things first,
ฉันต้องการให้ นายเป็นซึมซับด้านใน
must look the part.
อย่างแรกไปหาชุดก่อน
How? We steal a uniform.
ยังไงอ่ะ ก็ขโมยเครื่องสูทมันมาสิ
The new recruits are brought in and processed down by the docks.
ก่อนแรกนายปลอมตัวเป็นลูกน้องใหม่ที่ฉันพามา
Find the recruit. Make sure nobody recovers his body.
ตอนนี้ลงมาที่ท่าเรือ แล้วก็ไปตา มหาไอ้ลูกน้องคนใหม่นั่นแล้วก็ฆ่ามันซะ
Steal his gear.
แล้วก็เอาชุดมา
Contact me on this frequency afterwards.
โอเค ติดต่อคลื่นความถี่ของฉันได้ ถ้านายทำสำเร็จ โอเคนะครับ ไปขโมยชุดนะ ปลอมเป็นลูกน้องที่ทำงานอยู่กับแซมนะครับ
Hello?
ฮัลโหล jason
Did you make it to Hoyt's Island?
ถึงเกาะห้อยยัง
Yes.
ถึงแล้ว
Nearly reached the end of the path.
โอเค นายใกล้ถึงเส้นทางของตัวเองละ
Convinced that you will become the most powerful warrior
citra กังวลว่านายจะกลายเป็น นักรบที่แข็งแกร่งมาก
in the tribe.
โอเค
All the tatau will be yours.
รอยสักนั้นจะทำให้นายรอดชีวิตได้
You survive.
I guarantee it.
โอเค ผมเห็นด้วย ดีมาก jason
To reach the center, you must let all the
นายต้องถึงใจกลาง
life fall away.
ของการจัดการเรื่องทั้งหมดนี้
Only Citra
ทิ้งชีวิตตัวเองกลับไปทั้งหมด เหลือแค่ citra แล้วก็ เส้นทาง
I know what I'm doing.
Good luck.
ผมรู้ผมทำได้อยู่นะ โชคดี <laughs> ไอเดนิสนี่เหมือนก็กล่อมหูกูตลอดเลยนะ อยากให้กูกลายเป็นนักรบ อยากให้กูกลายเป็นนั่นแหละของมันนะ ไม่รู้อะ โอเค ไปต่อ เราต้องไปฆ่าลูกน้องนะครับ ของฮอยนะ เพราะว่าแซมบอกว่าภารกิจนี้มีสองคน ก็คือแซมกับมันนะ แต่เราต้องไปปลอมตัวเป็นมัน ไอ้ลูกน้องของฮอยแซมนะครับ เออ ปลอมตัว โอเค โอเค เลี้ยวก็สวย ว่าแต่ quest อยู่ไหนวะ โอเค ขับไปตรงนี้ มันจะอยู่ตรงท่าเรือนะครับ โอเค อือหือ ช่วงหลังๆผมจะไม่ค่อยตัดช่วงขับรถแล้วนะ เพราะว่ามันแบบมันใกล้ๆไม่ไกล อาจจะมีตัดบ้างถ้ามันไกลนะ ก็แล้วแต่ความจำเป็นนะครับ ถ้ามันไกลผมจะตัดให้ ไม่ต้องห่วง <laughs> ผมตัดได้แน่นอน โอเค เฮ้ย โตเกียวดริฟต์นี่ กูดูมาไอ้สัส <laughs> สเต็ปโตเกียวดริฟต์กูกูเรียนมา ขึ้นขวาตรงขึ้นไปเลยก็ได้แบบวะ เออ ได้ได้แบบวะ ขี้เกียจแบบขี้เกียจตามถนนแล้วอะตรงได้ไหม ดูท่าจะไม่ได้นะครับ ดูกันเป็นในนั่นอะ เดี๋ยวกูมาถูกทางแบบวะ อ๋อได้เหมือนกันนะ เลี้ยวขวา โอเค ไปสองทางประกบกันจะดีนะ โอเค แล้วเราก็ไปต่อ อือหือ อือหือเป็นไง โอเคถึงแล้วนะครับ ขับแบบ step แบบ โตเกียวดริฟต์กูดูมา กูกูเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย อะไรอะ น่า stealth อีกแล้วกูชอบอะไร quest stealth เนี่ย
Can't let anyone see me until I've changed clothes.
โอเค จะให้ใครเห็นฉันไม่ได้จนกว่าฉันจะเปลี่ยนเสื้อ ไม่ต้องห่วง jason เดี๋ยวกูฆ่าเอง ไม่เห็นหรอกมันจะตายเลยแหละ
Can't kill anyone, can't put them on alert.
ฆ่าใครไม่ได้มันจะ alert เอา ชิบหาย กูอยากจะฆ่าคนสักหน่อยไหม ไม่ให้กูฆ่าอีก โยนหินเพื่อเป็นการล่อนะ แล้วก็ย่องผ่านไป โอเค alert ยังไง คนนี้ไม่ alert หรอกเชื่อกูเถอะ jason โอ้เชียเชีย
What's that? Can't jump in the cenote, too risky.
โอ้ยโอ้ยมันเห็นกูอ๋อวิ่งวิ่งโดดลงน้ำโอ้โหตุ่ม <laughs> เตวแตก โอเค เอาใหม่ นะครับ อย่าไปซีเรียส quest นี้มันห้ามฆ่าคนอะ
Close.
โอ้ยถ้ามันฆ่าได้ก็จบไปละ เอาแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยกูวิ่งไกลเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ ไกลเว้ย
Can't kill anyone, can't put them on alert.
อ๋อมาโผล่มาโผล่ประตูนึงนะครับตอนแรกเรามาประตูนู้น มันให้เรามาประตูนี้แทนนะ โอเค โอ้
Paradise my ass.
โอเคส่องกัน
Better not be sneaking around.
Can't jump in the cenote, too risky.
โอเคเราจะโดดไม่ได้นะครับมันเสี่ยงเกินไป โอเค
I think I'm lying, but it's the truth.
I don't think you're lying. I think you're wrong, Mike.
โอ้ยฉันไม่คิดว่านายโกหกหรอก
It'll prove me right.
Can't kill anyone. Can't put them on alert.
จะฆ่าใครไม่ได้ไม่งั้น alert
Sand and water, sand and water.
เฮ้ย
You know what sand and water is? It's called mud.
เฟรเฟรดี้ stealth ล้วนๆเลยไหม ไม่แอบหลังกล่อง เราแอบหลังน้ำตกได้นะครับน้ำตกมันบังเราได้ โอเค กด C เพื่อย่องนะกูก็ย่องอยู่นะไม่ต้องห่วง แอบก่อน โอ้โห โอเค โอ้โหฆ่าผู้หญิง อ้าวดูได้ขอดูครับ โอเค เฮ้ย
Can't believe he was making me.
ไอ้เหี้ย step เทพจังวะกู <laughs> ทำไมกูเทพจังวะ
You know what I need?
เฮ้ยเกือบเห็น เฮ้ยลงก่อนเห็นลงล่าง โอเคมาอยู่อ้อมกลับไปแล้วนะครับโอเคเรารอดแล้วเฮ้ยกูทำได้ไงวะ <laughs> เมื่อกูรู้ทางลัดอะแม่งลงมาแบบปั๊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 บ อันนี้ผมเดานะผมแบบผมคิดว่าทางนี้มันไปได้ก็เลยลองไปดู แม่งได้เฉย โอเค โอเค
Why do I have to sleep in a shithole? Hey.
Just ask for a raise. Can't be that hard.
Motherfucker!
Why'd I ever make that bet? Idiot.
Sand and water, sand and water. You know what sand and water is? It's called mud.
I should find a safer way in.
Just three more weeks, then I go home. Huh? Bugs.
Just ask for a raise. Can't be that hard. The sleeves cover up the tattoos. How am I supposed to act?
เหมือนกับฟอสเตอร์ไง จำไว้ คาลิเบอร์ นายจะต้องโกหกด้วยตัวเองแล้วขายตัวเองซะ โอเคมันขายคำพูดตัวเองนะฮะ โอเค
Man, I'm worth more than this bullshit.
อ่ะไปต่อ วิอะไรเนี่ยปืน โอเค โอเค ตอนนี้เราเป็นเอ่อหนึ่งในลูกน้องของไอ้นั่นแล้วนะครับ เราก็สามารถเดินอยู่ในกลุ่มชนของไอ้พวกทหารพวกนี้ ได้
All right, Hoyt's coming in for inspection of his new men.
โอเคฮอยกำลังมาดู ลูกน้องใหม่
Everyone line up for processing.
ทุกคนเข้าแถว
Prepare for scanning.
เตรียมตัวสแตนไปสแกน
Clear. Next, come on.
<laughs> เฮ้ย มานี่
All right.
เดี๋ยวมาตรงมา มาสแกนนี่
Let's go, let's go.
โอเค ยังไงแหละ ยังไงแหละ
Move it through.
ไปซะ ตรงไป
Are you clear?
นายโอเค ไหม
All right, next.
โอเค มา
You're good, Foster.
นายโชคดี ฟอสเตอร์ นายดีแล้ว
Psst.
เฮ้ย
You wanna make some dough?
จะได้เงินเสริมไหม
Fuck yeah, what do you think I'm here?
เอาดิ คิดว่าไงอะ
Local boss named Vaas has just been killed.
มีพวกของบอส ชื่อวาส
His empire's open for business.
ถูกฆ่าไปแล้ว
His boys are making money hand over fist, so why shouldn't we?
ทำให้เปิดธุรกิจ ใหม่ ฮอยสามารถทำ เงินได้มากขึ้น
Well, what about Hoyt?
และเราควรจะได้สิ่งนั้น
<laughs>
แล้วฮอยอ่ะ
Hoyt's got bigger concerns.
ฮอยก็เกี่ยว อยู่
It's a fucking buffet right now.
มันคงสบายตอน เนี้ย
Food won't last long, so might as well eat, right?
โอเค เราก็ต้องมีของดีๆกินกันบ้างเข้าใจไหม ใช่แล้ว
Okay.
โอเค
Go watch the speech.
ไปไปฟังสนทนาซะ
Hey.
ไปฟังพี่ไป เฮ้ย
Tell anybody about our conversation?
ถ้านายบอกเรื่องนี้กับใครแล้วก็
You're fucking dead.
นายตายแน่
At least this ain't that island
<laughs> โอ เคนะเหมือนมีคนที่จะคิดแบบ อยากจะตลบหลังนะ
How's it going? How's it going?
อยากได้เงินเพิ่ม โอเค มา สวัสดีครับ อ่าหวัดดีลูกน้องใหม่ทั้งหลาย
Ah, my rosy-cheeked new employees. I'm not going to lie.
<laughs> ฉันไม่อยากโกหก นะ
We're all here to make a buck.
แต่พวกเรามาทำเงินกันที่นี่เว้ย
It's the happiness of my people
มันเป็นความ สุขของคนของฉัน
that gets me up
แล้วก็ฉันเอง
each morning. My father,
พ่อของฉัน
rest his soul,
ได้พัก ผ่อน
was a diamond miner.
อยู่ในเหมือง เพชร
Got up at the crack of dawn each morning,
แล้วต้องไปขุดมาตอนเช้า
smoked a cigarette,
สูบซิก้า
down into the earth he went.
แล้วก็ลงไปซะ สู่ใต้โลกนี้
Wonderful,
มันมีสิ่งที่สวยงามเพื่อน สิ่ง ที่สวยงามเลยพวก
wonderful man. The company was
บริษัท คือพระเจ้า
God. I bring that same reverence
เราจะนำ ความเจริญนี้
to my humble business here.
มาสู่ธุรกิจของฉัน
And I expect all of you to do the same.
และฉัน คิดว่าพวกนายก็ คงคิดเหมือนกันแน่นอน
Now,
เอาล่ะ
there are only three company rules you have to follow.
เรามีสาม คอมพานีบริษัทที่เหลือ มีกฎสามข้อ โอเค ที่นายต้องทำตาม อย่างแรก
Protect my product.
ปกป้องสินค้าของฉัน
Place is nice.
You can fuck them, boys, but be gentle.
นายสามารถดูได้นะ แต่ก็ เออเบาๆหน่อย
Second,
<laughs> สอง
kill any native on sight.
ฆ่าไอ้พวกชนเผ่า
Finally,
และสุดท้าย
all profits go to me.
ทำงานเพื่อฉันอย่างเต็มที่
I'm an understanding boss.
ฉันเข้าใจหัวหน้านะ
But if you break
เข้าใจครับบอส
one of these rules,
<laughs> แต่ว่าถ้าใครแหกกฎหนึ่งในนี้แล้วก็ อือหือ ช่วงวะ
I roast you in the furnace until your skin crackles like chicken.
ฉันจะ ย่างแกสดๆ พร้อมกับกรงนี้เหมือนไก่เข้าใจไหม
Right,
โอเค
enough talk.
พอได้ละ คุยแค่นี้แหละ
Those savages want to destroy my life's work,
ไอ้พวกอยากทำลายชีวิตของฉันและงานของฉัน
my pride and joy.
ศักดิ์ศรีของฉัน ความสนุกของฉัน
Show them we mean business.
โชว์มันให้ดูว่าเราทำธุรกิจอะไรกัน
I almost forgot.
โอ้ฉันเกือบลืม
We have a special on this month.
เรามีสิ่ง พิเศษในเดือนนี้
Your very own island
บนเกาะนี้ เอง
for the head of Jason Brody.
คือคนที่ฆ่าหัวของ Jason Brody ได้ โอเค ไปล่า Jason Brody ได้มานะครับ ถ้าเราล่าได้ก็ได้เงินก้อนโต มีรางวัลพิเศษใหญ่โตนะ อะไรประมาณนี้ โอเค
I'm worth more than this bullshit. Hey.
โอเค โอ้ยโดนย่างสดดำเกรียมเลยโอ้อันนี้คือคนที่ทำแหกกฎนะครับ ก็จะโดนฆ่าสดๆอย่างเงี้ยแหละ โอ้อยู่กันเต็มเลย <laughs> เต็มฐานทัพ อันนี้ก็เป็นพวกทหารนะครับ เฮ้ยสวัสดีพี่สวัสดีพี่
What makes you so sure?
<laughs> ไปกันต่อ อ๋อเมื่ออยากลองทำซับนะฮะ โอเค ออกจากไอ้หานี่กันเถอะ อะไรก็ไม่รู้ ว้าว ของแล้วค่อยมาเก็บแล้วไปละ บายบาย เจอกันเมื่อฉันต้องการพวกไปละ โอเค จบ quest
Sam, I just got off the boat.
แซมออกมาแล้วเว้ย
Now you can walk among the privateers.
โอเค ตอนนี้เราสามารถเดินในพื้นที่ของมันได้ละ
Do not let them observe you doing
แต่อย่าให้นาย
things.
สังเกตใกล้เกินไปล่ะ มันก็จะจับได้
Strangling, bombing, electrocuting.
โอเค
Love them, Jason.
ย่อยมันจะ
One of Hoyt's men offered me a way in.
jason
A group of traitors planning to steal from Hoyt.
มีคนเอาห้อยให้ผม ผ่านมาได้ มีพวกกลุ่มคนทรยศด้วย
Um?
วางแผนจะขโมยจากห้อย
I kill these guys. Hoyt trusts.
ผมคิดว่าผมจะฆ่ามัน แต่ห้อยเชื่อใจผม
Dresden Shuffle.
อ่าใช่แล้ว ดาเซนชัฟเฟิล
It would have been quicker to kill Jason Brody, but
เป็นตัวเลือกที่ดีเลย รีบฆ่ามันเลย jason บอดี้
off the table, yeah?
<laughs> แล้วเอาหัววางที่โต๊ะ
Monitored the traitors from the inside.
โอเค
They've got
จะจะฆ่าคนทรยศทรยศจากด้านใน
might be carrying a rule sheet
โอ เค
logging all their members. Kill them.
ฆ่ามันซะ
Acquire the sheet,
แล้วก็เอาบัตรของมันมา
knows what a good soldier you are.
นายจะเป็นทหารที่ดี อย่างฮอยแน่นอน
Where are they based?
An old temple.
ที่ไหนอ่ะ ที่วัดโบราณ
The coordinates.
จะให้เส้นทางไป โอเค โอเค ต้องไปที่วัดโบราณนะ ใน part หน้า แต่ว่าช่างมาแล้วกัน โอเค เดี๋ยวค่อยต่อ part หน้า บ๊ายบาย